สวัสดีครับเพื่อนครับ เครื่องตัดหญ้านะครับ กรณีที่เครื่องตัดหญ้าเนี่ยที่เราใส่ที่มีน้ำมันนะครับ ที่มีน้ำมันอยู่ในถังนะครับ เครื่องตัดหญ้าที่มีน้ำมันอยู่ในถังเนี่ย ถ้าเกิดว่า เราจะรู้ได้ยังไงนะครับ ว่ามันมี2 T หรือไม่มี2 T นะครับ ถ้าเกิดว่ากรณีที่เราดูจากภายนอกเนี่ยเราจะไม่รู้เลยนะครับ ว่ามันมี2 T หรือเปล่านะครับ แต่ว่า เวลาเราใช้งานนะครับ ถ้าตัดหญ้าไปสัก10หรือ20นาทีนะครับ เราจะรู้ได้เลยนะครับ ว่ามันมี2 T หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่า เครื่องที่ไม่ได้ใส่2 T อ่ะมันจะ มีอาการคันเร่งฝืดนะครับเนี่ยคันเร่งตัวเนี้ย คันเร่งตัวเนี้ยมันจะฝืดมากนะครับเนี่ย เวลาที่เราไม่ได้ใส่2 T นะครับ ตัดไปสัก10นาทีหรือว่า20นาทีเนี่ยมันจะ เวลาบีบคันเร่งเนี่ยเราจะรู้ได้เลยนะครับ มันจะฝืดมากนะครับ แต่ถ้ากรณีที่มี2 T เนี่ยมันจะปกตินะครับ อันนี้เนี่ยผมเคยมีประสบการณ์นะครับ ก็คือ ประสบการณ์โดยตรงนะครับ ก็คือตอนแรกที่ ผมตัดหญ้าอยู่นะครับ แล้วทีนี้ น้ำมัน2 T นะครับ น้ำมัน2 T หมดนะครับพอหมดแล้ว ผมก็ไม่มี2 T นะครับ ก็เลย ใส่น้ำมันเข้าไปล้วนๆเลยนะครับ ใช้น้ำมันไปล้วนๆเลย ก็ตัดอยู่ประมาณ15นาทีนะครับ10ถึง20นาทีนั่นแหละครับ ประมาณ15นาที คันเร่งนี่ฝืดมากนะครับ มันจะเร่งไม่ค่อยได้นะครับ ก็คือว่าคันเร่งมันฝืด มันจะเหมือนอาการคันเร่งค้างนะครับ ก็เลยได้ทำการวิ่งกลับไป บ้านนะครับ ซื้อ2 T มาใหม่นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ พอใส่เข้าไปปุ๊บนะครับ ก็ สักพักหนึ่งนะครับ ใส่เข้าไปแล้วสตาร์ทนะครับ แล้วก็ตัดไปสักพักหนึ่งเนี่ยอาการคันเร่งค้างเนี่ยมันจะหายไปนะครับ มันจะลื่นเป็นปกตินะครับผม นะครับ นี่ก็เป็น กรณีที่ เราไม่ได้ใส่2 T เนี่ยเราจะรู้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราตัดไปสักพักหนึ่งเราจะรู้เลยนะครับ แต่ว่าอาการของเครื่องเนี่ยเราจะไม่รู้นะครับ ก็คืออาการเครื่องก็ปกตินะครับ แต่ว่ามันจะเป็นที่ คันเร่งนะครับ คันเร่งเนี่ย คันเร่งมันจะฝืดๆมันจะเหมือนอาการคันเร่งค้างครับ เพราะว่าลูกเร่งอ่ะหรือว่าลูกเร่งนั่นแหละครับ ลูกเร่งเนี่ยมันจะฝืด มันทำให้เราเร่งไม่ค่อยได้นะครับ อันนี้คือประสบการณ์โดยตรงเลยนะครับ ที่ผมเคยเจอมานะครับ เพื่อนๆก็ ถ้าเกิดว่าเราไม่มี2 T นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองนะครับ ลองดูนะครับ ว่าจะมีอาการเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใส่2 T นะ มันก็จะมีอาการเหมือนผมหรือเปล่านะครับ ก็คือคันเร่งมันจะค้างนะครับ มันจะเร่งไม่ค่อยไป นะครับ มันจะฝืดมากเลยนะครับ เพื่อนๆก็ มีโอกาสก็ลองทดสอบดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ 2T ที่ผมใช้เนี่ยมันผมจะใช้ตัวเนี้ย เชียวนะครับ ตัวนี้ก็คือใช้ดีอยู่นะครับ แล้วก็ปริมาณการใส่เนี่ยผมจะเน้น หญ้ามากกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าหญ้ารกเนี่ยผมก็จะใส่ ประมาณฝาครึ่ง หรือว่าฝาครึ่งหน่อยๆนะครับ เกือบ2ฝานะครับ แต่ถ้าหญ้าไม่รกหญ้าบางๆเนี่ยผมก็จะใช้อยู่ประมาณฝา1ฝานะครับ หญ้าบางๆเนี่ยผมใช้แค่ฝาเดียวนะครับ แต่ว่าเราต้องดูที่ใบมีดเราด้วยนะครับ ว่าใบมีดเรายาวหรือสั้นนะครับ นะครับใบมีดด้วยนะครับ ใบมีดก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับ ถ้าใบมีดเรายาวเนี่ยมันต้องใส่2 T เยอะนะครับ ถ้าใบมีดเราสั้นเนี่ยใส่แค่ฝาเดียวก็พอนะครับ แต่ถ้าหญ้ารกเนี่ยผมจะแนะนำให้ใช้แค่ 12 นิ้วถึง 14 นิ้วนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้ 16 นิ้วนะครับ 16 นิ้วมันยาวเกินนะครับ มันยาวเกินมันจะทำให้เปลืองแรงเครื่องต้องเร่งเครื่องตลอดนะครับ ปกติผมจะใช้อยู่ประมาณ 14 นิ้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ใครมีประสบการณ์แบบไหนก็ เล่าสู่กันฟังได้นะครับ สวัสดีครับ